คุณผู้ชมคะชาวบ้านและโซเชียลแห่ชื่นชมยายคนหนึ่งค่ะเขาเป็นชาวอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เขาทุบกำแพงรั้วบ้านของตัวเองเนี่ยค่ะสละที่ดินส่วนตัวเลยนะคะเอาไปขยายถนนช่วงโค้งหักศอกหลายคนชื่นชมกับการกระทำครั้งนี้ของคุณยายค่ะ นี่คุณผู้ชมโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ของคนนี้ค่ะดำรงภาพยนตร์บุรีรัมย์โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความนะคะว่าโปรดดูตัวอย่างการทำรั้วบ้านที่มีทางแยกหัวมุมผมขอชื่นชมเจ้าของบ้านที่สละที่ดินประมาณสี่ตารางเมตรเพื่อให้การเลี้ยวรถสะดวกเจ้าของบ้านใจคุณยิ่งใหญ่มากผมเพิ่งเคยเห็นขอชื่นชมครับนี่นะคะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมความมีน้ำใจของเจ้าของอย่างมากนะคะจากการตรวจสอบทราบว่าเจ้าของคือคุณยาย คนหนึ่งค่ะอายุเจ็ดสิบห้าปีชื่อว่านางจอมเปี่ยมรำอยู่บ้านเลขที่สี่หมู่ที่สองตำบลบ้านยางอำเภอบ้านยาง ตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ทีมข่าวก็ไปที่บ้านคุณยายค่ะคุณยายก็พาสำรวจเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูที่ของตัวเองก็บอกว่าสละที่ส่วนตัวขนาดความกว้างสี่เมตรยาวหกเมตรเพื่อขยายถนนให้เข้าให้ออกช่วงเลี้ยวหักศอกรถเนี่ยจะสามารถสัญจรเข้าออกได้อย่างสะดวกป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ นางจองบอกแบบนางจองบอกแบบนี้นะคะบอกว่าสร้างบ้านแล้วก็ทำรั้วตามแนวเขตโฉนดที่ดินแต่ว่าบ้านของเธอนะคะอยู่หัวมุม ก็คือถ้าเกิดเลี้ยวปุ๊บเนี่ยต้องเป็นเลี้ยวหักศอก เก้าสิบ องศาทีนี้รถเล็กเนี่ยมันเข้าออกได้ปกติแต่ถ้าเป็นรถขนาดใหญ่มันเลี้ยวลำบากบางครั้งรถใหญ่ก็เฉี่ยวชนหลังคาบ้านได้รับความเสียหายทีนี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าอาวาสวัดหนองตาดก็มาพูดคุยแล้วก็บอกว่าขอซื้อที่ดินช่วงหัวมุมได้ไหมจะได้ขยายถนนทางเข้าออกให้กว้างขึ้นรถจะได้เลี้ยวเข้าออกได้สะดวกมากขึ้นคุณยายบอกว่าไม่ต้องซื้อ หลวงพ่อไม่ต้องซื้อเลยถ้าเพื่อประโยชน์ส่วนรวมยินดียกให้ฟรีไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆค่ะ
แม่ก็โมทนาสาธุให้เรา
อ๋อ
เออ แม่บ่เรียกร้องเอาหยังให้เราเฮ็ดให้ซ้ำความสะดวก
เราคนใจบุญแม่นาเราคนใจบุญ
เบิดบ้านเบิดเมืองก็ได้วิ่งได้เล่นนำกัน
เออแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยคือมันเลี้ยวค่อนข้างลำบากใช่ไหม
เออเลี้ยวลำบาก
ใช่ รถบ้านก็ไปบ่ได้ดอก
รถบัสน่ะมันเลี้ยวบ่ได้
รถบ่ได้ดอก
ครับ
เรา
อืมแม่ก็บ่กะประมาณให้ดอกให้แต่เราว่าเลี้ยวได้ให้เราเฮ็ดเอาเลย
ชาวบ้านที่ใช้รถบรรทุกหกล้อผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เวลาจะเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกลำบากมากเลยค่ะกว่าจะผ่านเข้าออกได้แต่ว่าหลังจากคุณยายได้สละที่ดินทุบรั้วกำแพงแล้วก็ทำให้ถนนเนี่ยมันกว้างมากขึ้นก็เลี้ยวเข้าออกได้สะดวกมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ดีใจไหมครับที่ที่เพื่อนบ้านเขา
ครับดีใจ ดีใจ
ดีใจเนาะ
ครับครับ
เออแล้วแล้วก่อนก่อนหน้านี้ครับที่เลี้ยวมันเลี้ยวยากๆเนี่ยเออเราเราเราวิธีแก้ไขยังไงคือ
ต้องถอยหน้าถอยถอยหลังก่อนแล้วเดินหน้าใหม่
หลายรอบ
ต้องโยกต้องโยกก่อน
เพื่อนบ้านก็บอกนะคะว่ายายจอมเนี่ยเป็นคนจิตใจดีโอบร่อมโอบอ้อมอารีมีเมตตากับทุกคนที่ผ่านมาก็ทำบุญกุศลมาตลอดทีนี้พอทราบข่าวว่าคุณยายสละที่ดินส่วนตัวขยายเป็นถนนสาธารณะก็ขอชื่นชมในความมีน้ำใจของคุณยายนะคะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนะคะรั้วใหม่ถ้าคุณผู้ชมดูจากมุมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าคนที่จะไปใช้ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องแบบว่าคือเก้าสิบองศาจริงๆเพราะว่ารอยเดิมก็มีให้เห็นอยู่นะคะนี่หลายๆคนก็ชื่นชมค่ะ
อืม ครับ อาใช่